ครับผม
เป็นแฟนยังหมายถึงเพราะว่าถ้าเราเป็นแฟนปุ๊บเราจะแต่งเลยนี่
ยังครับยัง เอ้ยยังยังไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงว่าเออถ้าเป็นแฟนเราคบไม่เอออ่า
เป็นแฟนปุ๊บ บอกเสร็จปุ๊บ
อ่า
เตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน มีครอบครัวพร้อมแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ที่นนท์คิดก็คือภายใน 3 ปี
คิดว่านะครับคิดว่าสุดท้ายอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่แต่แต่หน้า moment เนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าคือคือพี่เขาเป็นคนที่ผม ผมผมอยากแต่งงานด้วยครับผม ในแง่เรื่องของ mood and tone แล้วกันครับเพราะว่าผมผมไม่คิดว่าจะจะจะน่ารักขนาดนี้เนาะแล้วก็เพลงประกอบอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเหมาะมากๆครับพอเราเป็นนักแสดงเองมันก็มันก็คงไม่ได้แบบฟินอะไรแต่ว่าเราเรารู้สึกสนุกแล้วกันครับเรารู้สึกสนุกเรารู้สึกน่ารักจริงๆครับผม
อย่างพอตอนนั้นดู
อ่า บางบางซีนก็จะมีเขินๆบ้างครับเกรงๆบ้างแต่ว่าบางบางซีนเราก็จะ คือพอเราเห็นเซตเราเห็นการทำงานจริงๆอ่ะเราก็จะไม่ได้เขาเรียกไงนะพอเรามาเห็น Final Product มันจะเป็นความแบบน่าน่ารักซะมากกว่าครับผม
อ่าณตอนนั้นก็คือเข้ากับพี่แอฟก็คือละลายพฤติกรรมหมดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วใช่ใช่
เออเพราะว่า
ชีวิตจริงเขินกว่าครับชีวิตจริงเขินกว่า
ไม่งั้นพี่เลยถามหลายๆคนมองว่าในเรื่องอ่ะเล่นเป็นนนกุล กับแอฟหรือว่าเรื่องเป็นหยินกับ
เดี๋ยว ไม่ผมไม่พูดอย่างนี้ตอนถ่ายเนี่ยไม่มีนะไม่ไม่มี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 สิ่งเหล่านี้นะครับผมเราเราทำงานจริงๆนะครับ
อ่า อ่า
ถึงถึงแม้ว่าตัวผมจะเริ่มประทับใจพี่เขาแล้วแต่ว่าแต่ว่าเราก็รอให้ทุกอย่างเราเราก็ต้องเราก็เราเราก็จะให้ทุกอย่างมันจบก่อนนะครับคือจะไม่ไม่ไม่
เออ อ่า
ไม่ไปอะไรตอนนั้นก็คือทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
เออยืนยันว่านั่นคือในละครไม่ได้ชีวิตจริงพี่ดูแล้วพี่
ครับผม
ยืนยันว่านั่นคือหน้าที่
<laughs> ณณตอนนั้นนะครับณตอนนั้นณตอนนั้น
เออ
แล้วตอนนี้อ่ะ
ณตอนนี้ก็ ชอบชอบมากครับผม
หมายถึงว่าชอบซีรีส์หรือว่าชอบพี่แอฟ
ทั้งสองอย่างครับ
ไม่เคยทำที่สูง
เอ่อ เกรงใครที่สุดเหรอครับ โอ้ ใกล้ๆกันหมดเลยครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นครั้งเป็นครั้งแรกๆที่ที่ที่ได้เจอกันเราก็จะยังแบบเฮ้ยเราเราเราเด็กที่สุดในนั้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีความแบบทำทำตัวไม่ค่อยถูกแต่แต่โชคดีที่มีพี่แอฟแล้วก็พี่ต่อด้วยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
หมายถึง เออ
เห็นเห็นเราร้องเพลงคู่ชีวิตนี่คือทำไมถึงเลือกเพลงนี้ร้อง
หนึ่งคือ message ดีครับผมแล้วก็สองคือมันเป็นเพลงที่ผมลองได้นะตอนนั้นเลย
อืม อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ ก็แล้วก็เป็นวงที่โปรดเป็นเป็นวงโปรดด้วยครับผม
อืม
แล้วก็ message ก็ ก็สื่อให้ ครับผมครับผม
เราตั้งใจเราตั้งใจจะสื่อให้พี่แอฟหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ครับผมถ้าเป็นไปได้
แล้วเป็นไง
น่ารักดีครับแต่ว่าพี่เขาสัญญาแล้วนะครับว่าปีหน้า
อืม
ลองแน่นอน
เออ
นะครับผมทุกคนเป็นพยานนะฮะปีหน้านะฮะเขาพี่พี่พี่เขาก็ร้องแน่นอน
เออ
จริงๆจริงๆตั้งแต่รู้จักเขามาเขาเคยร้อง
ครับผม คู่ จะคู่จะเดี่ยวก็ได้ผมได้หมดมาเลยครับผม
แล้วเขาเคยร้องเพลงให้เราฟังไหม
ไม่เคยเลย
เออ
คือคือเขาคือคือคือพี่เขาจะแบบ เอ่อเวลาขับขับรถไปไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเปิดเพลงครับ ผมก็จะแบบ เขาจะมีเขาจะมี ก็คืออย่าไปอย่าไปทักเขานะว่าแบบเอ้ยร้องเหรออย่าทักอ่ะห้ามทักถ้าทักปุ๊บเขาจะ เงียบเลยครับผมอะไรประมาณนี้บ่อยเลยครับก็เลยรู้เทคนิคว่าอย่าไปขอให้เขาร้องเองแล้วเราก็ทำเนียนๆไปไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เพราะไหมคะเพราะไหมคะ
เพราะครับ
ตอนที่เขาคลอ
เพราะอะไรนะฮะ
ตอนเขาคลอในรถเนี่ย
เพราะมากเสียงเพราะมากจริงๆเสียงเพราะมากครับผมเขาแค่เขาแค่อาจจะพี่พี่เขาอาจจะไม่มั่นใจเฉยๆครับผม
ข้างๆเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเขาเป็นคนโชคดีมาก
เออ
ทำได้ยังไงก่อนแบบว่าสองปีซ้อนใช่ไหมฮะโอ้สุดยอดมากสุดยอดมาก
เออใช่ เออ
ช็อกเลยใช่ครับ หวังว่าจะไปถึงคำนั้นที่พี่อ้ำพูดเร็วๆ
พี่แอมพูดว่าคำไหนนะพี่ไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่านจริงเหรอ
เขาอวยพรว่ายังไงนะ
อ่า อะไรนะแฟนก็ได้ทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ทองก็ได้ครับผมแฟนก็มีอ่าทองก็ได้อ่า
ให้ล้านหนึ่ง
อ่าอ่าถ้าถ้าพูดแบบจริงจังเลยผมผมผมไม่เขาเรียกไงนะผมผมไม่ได้ผมผมไม่ได้คาดหวังเงินเงินอะไรหรอกครับคือถ้าแต่งก็ไม่ได้ ก็คือแต่งแต่งเพราะรักแต่งแต่งเพราะอยากอยู่กับเขาอะไรเงี้ยอยู่อยู่อยู่กับพี่เขาครับผม
หลายคนรอเลยรอ
ผมว่าไม่น่าเกิน สองสาม ปีนะฮะถ้าถ้าให้ผมพูดเป็นเลขแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนรู้ครับด้วยด้วย
อ่า
ด้วยด้วยอายุใดๆก็แล้วแต่นะครับ ที่เคยให้สัมภาษณ์ครับผม
เป็นแฟนยัง
อะไรนะฮะ
เป็นแฟนยังหมายถึงเพราะว่าถ้าเราเป็นแฟนปุ๊บเราจะแต่งเลยนี่
ยังครับยัง เอ้ยยังยังไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนเราคบไม่เออ
เป็นแฟนปุ๊บเป็นแฟนปุ๊บ
อ่า
บอกเสร็จปุ๊บ
อ่า
เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นการเอ่อ สร้างบ้านอ่ามีครอบครัวพร้อมแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ที่นนท์คิดก็คือภายในสามปี
คิดว่านะครับคิดว่านะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเส้นทางชีวิตทัศนคติชีวิตเรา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 ยังไม่สามารถมองออกภายในสามปี หรือว่ายังไม่ตรงกันภายในสามปีผมมองว่า เอ่อ อืม ผมมองว่า เราเขาเรียกไงนะเราเราก็อยากให้พี่เขาได้ได้ได้เจอคนที่แบบตรงกันจริงๆครับผม
อ๋อ ก็คือ
ว่าคือสุดท้ายอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่แต่แต่หน้าโมเมนต์เนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าคือคือพี่เขาเป็นคนที่ผม ผมผมอยากแต่งงานด้วยครับผม
นนกุลรู้สึกไงบ้างหลายคนเม้นว่าไม่ควรจะมีนนกุลคนแบบนนกุลคนเดียวเราดีใจกับคำนี้ป่ะ
ดีใจดีใจดีใจครับมันเป็นมันเป็นในทางบวกเราดีใจอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ขอให้ได้เจอคนคนนั้นเร็วๆนะครับทุกคนครับ มามามา ถ้าถ้าสะดวกมาก็มาได้เลยนะครับพี่ผมอ่ะก็อยากจะ อยากให้ทุกคน รู้ว่าอันเนี้ยผมผมจริงจังอะไรเงี้ยคือคือไม่ได้จะแบบ พูดไปเรื่อยแต่ในชีวิตส่วนตัวก็คือไม่ได้พาไปเจอใครในชีวิตของผมเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดูเป็นการไม่ให้เกียรติครับ ถ้าวันนั้นมีขึ้นมาก็เชิญทุกคนล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
แล้วแล้วก็ร้องเพลงคู่ชีวิตในงานแต่ง
<laughs>